สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งตาเกตขี้ดิน นี่เอาขี้ดินมาถมที่เพิ่มขึ้นอีก 23 รถ เพิ่นก็สิกองกองไว้ให้ เพราะว่าเพิ่นก็มาเกตออก รถก็รถเจ้าของล่ะจ้า เป็นคนเกต สิได้ปลูกมันต่อบัดทีนี้ ปลูกต้นไม้ไว้ ปลูกต้นไม้ไว้ บักม่วง ต้นนี้บ่ทันได้เป็นดอก อ้าว นี่ๆ น้อยๆ <coughs> พาชมสวนพร้อม จากที่บ่ได้มาเบิ่งโดน ดินมาถมแล้วก็สิได้ปลูกมันจักหน่อย เนี่ย เฮาก็ปลูกบักขามเทศพร้อมแล้วจ้า นี่ สิเป็นหน่วยให้บ่ล่ะนี่ มึงดูพี่ เป็นหน่วยให้เฮานำบ่ ต้นน้อยๆ หนึ่งก็เป็นดอก ถ้าว่าสิจับให้บ่ ได้ปีหนึ่งละ เพิ่นน่ะช่อดอกเขา ช่อดอก ตะไคร้เฮาก็มีดอกพร้อมนะ ตะไคร้มีดอกพร้อม ดินมันแห้ง มันต้องใส่น้ำหดพุ้นนะ ก็หก ดินถมไว้ก็พังลงยามหน้าฝน เฮาก็ต้องหาแนวกั้น อันนี้จะเป็นพันธุ์ใดเนี่ย อีทูโอทูบ่หือ สิติดนำเขาบ่นี่ อินทผลัมก็ปลูกไว้ เนี่ย ใกล้สิตายเบิดแล้ว เพราะว่าบ่ได้หดน้ำ ใครอยู่ยังให้อยู่นี่ อ๋อ ดอกแคเราก็มีจ้า มาปลูกวางฝนใหญ่ละ ได้กินย้อนอยู่ นี่ ก็สิเก็บดอกแคไปนำหมู่อีก มื้อวานนี้เก็บไปแล้ว ปลูกไว้มันก็ได้กินจั่งซี้ละจ้า นี่มา ดอกแค เมื่อวานนี้บ่ทันได้บาน มื้อนี้บานละ โอ้ เป็นดอกใหญ่เลยพุ้นน่ะ เก็บกันเด้อจ้ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันก็ได้มาแล้ว โอ้ย หมด ไปสมทบกับของเมื่อวานนี้อีก คือแป 20 รถมันสิสูงขึ้นจักหน่อยบ่ล่ะนี่ คือทรงแปรๆ นี่ ทางนั้นไปทางนี้ ทางนี้ไปทางนั้น <laughs> ฟรีละบาดนี้ ฟรีแล้ว หมุนลงข่วงลงข่วงมาที่นี่เนาะ เอา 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 ให้ได้เด้อ ให้ได้เด้อ ไป ค่อยถม เทื่อนั้นเทื่อนี้มันก็สูง ไปเฮ็ดเฮือนน้อย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปจั่งซั้นติ จ้า นี่เห็นบ่ ก็สิสูงขึ้นจักหน่อย ถ้าเกลี่ยๆ ดินแล้วก็สิสูงขึ้นกว่าถนนอยู่หน่อยหนึ่ง ค่อยถมค่อยเกตไป เกตแล้วก็สิปลูกมันต่อบาดนี้ ถม เกตแล้วมันเสมอกันจักหน่อย นี่เป็นมันเก่าก็มีพุ้น มันเก่า มันเก่า ผลหมากรากไม้ก็มี บักม่วง บ่ได้มาหดน้ำมัน มันก็เหี่ยวก็หยังนะ มันก็อยากเกิด อยากเกิด กำลังแตกแทงช่อดอกออกมา แทงช่อดอก หลายต้นอยู่ นี่พันธุ์อะไรเนาะ นี่เนาะ อันนี้กำลังเป็นยอดท่วมหัวละ สูง ต้นนี้สูง ทุกวันเด็กๆ เด็กๆเล่นอะไร อย่าออกไปหนทางเด้อ
ก็มาเล่นสไลเดอร์
เบิ่งจากตรงนี้ไป โอ้ สุดพุ้น มันจะสูงให้บ่ล่ะนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ฮอดก็บ่สูงปานใด ยังบ่ทันได้ส่ำหมู่อยู่ 20 กว่ารถหนึ่งเนาะ ธรรมดาละ บ่แม่น 100 รถ เรียบร้อยแล้ว มันทางข้าง ทางข้างยังบ่ทันได้อันนี้อยู่ ฮอดก็บ่สูงทางข้างแหม เอานะ ถมตามงบ เรียบร้อยแล้วจ้า ปีนี้